เฮ้ยถนนคนเดินไม่เคยเห็นเฮ้ยน้องๆพามาเปิดหูเปิดตาค่ะ เราไม่เคยมาเลยนะ เราอยู่แต่บ้านโอ้ย น่ารักอ่ะ หนูน้อยเฮ้ยมันหิวเจอ
คลิปเดียวเขาให้ถ่าย10 วิก็พอตัด
เฮ้ยมันน่ารักอ่ะ เฮ้ยนอนหลับแล้วอ่ะเตือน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  อืม น่ารักมากเลย ตาน่ารักอ่ะ เอาอะไร
มึงอย่าพูดให้กูขำได้ไหมเดี๋ยวกูหลุด
อู้เนี่ยทำท่าอยากจะเลี้ยงแต่ตังค์ในกระเป๋าไม่มีเลยอะมึงอะ
มี
ฉันจะเอาน้ำส้ม
เอากี่อัน
เอาโค้กอันหนึ่ง
หนูว่าเอาโค้ก
โค้กอะไร
เอาน้ำส้ม
น้ำส้ม
นางเอกมากอ่ะน้ำส้ม พี่น้ำเอาอะไร นี่เดี๋ยวเก็บ
เอาให้ครบ
เก็บให้หนู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องจ่าย เอาต้องทอนเหรอ
ใช่อันละ5 บาท
เอานู่นทอนทอนทอน เฮ้ยนี่ไงน้องอยากกินด้วยอ่ะนี่จ้านี่จ้าได้กินแล้วจ้า สวยว่ะ เงา กระโปรงเหรอ ฮะ
แล้วพี่ทำไมมันเก็บพวกพี่เก็บไหม
อยากเข้ามานะครับมาด้วยกันช่วยกันเลือกได้ครับ4 ใบ 50 บาทนะครับแจกตัวใหญ่เลือกได้ทั้งนั้นเลยครับ
อืม มันแมงอะไร
ดวงมะพร้าว
อืมเฮ้ยนี่จิ้งหรีด อืมเบลเลอร์เลยเหรอ น่ากิน ด้วงมะพร้าว
ห้ามัน
ย่างเลยหมด
เหนียว
อืม
ด้วงดอกคูมันทอดนานแล้วเหนียว
คาเฟ่ หม้อแกงอะไร เขาทำใหม่ๆเลยใช่ไหม อันนี้คือหน้าอะไรหน้าเผือก
เผือกถั่ว
คุณนะจ๊ะ
แล้วตัวใหญ่อ่ะ อันนี้3 ดอกค่ะ อันนี้4 ดอก โอ้ สะสมได้ด้วย
อืม
เอาไหมมีใครจะปาด้วยไหม
อืม อืม ตามไม่เป็น
โอ้ย ต้องยืนตรงไหนอ่ะเอาร้อนดึงไหมให้เจ็บดอก no เข้าไปข้างในเลย
ยืนใกล้ๆเลย
เพราะเราจะเอาแค่
แรงๆเอาแรงๆแรงๆเอาเลยกระเด้งปึ้ง1,000%
ตรงไหน
เอาเลย
ระวังมัน
แรงๆเออกระเด้งปึ้ง1,000%แรงๆ
โอ้ย
เออ
ล่าสุด
เอาเร็ว
สอง เอาเบอร์มีไหมคะอีกดอกหนึ่งได้ตัวโบ
เห็นไหมเห็นไหมมันมีอันมันมีหัวเบาเห็นไหมหัวมันเบาอ้าว
อ๋อมันน่ารักตรงไหน
โหปลาแค่นี้ไม่โดนตายแล้ว
ล้อต้องเอาแผงเลย
โอ้ เอาใหม่
อุ้ย
พอแล้ว
ระวัง
ไม่เจ็บนะกล้องคนละกล้อง
นายหมายความว่าฉัน
ถ้าฝนตกแรงๆเข้าไหมซอยเนี้ย เข้า
ตีความเกินจำเป็นเหรอ
เรา วันนั้นน่ะน้ำรถเก๋งลงแล้วไปไม่ได้เลยอะ กระโปรงเลยตับตับตับเลยไม่รู้น้ำมันไม่ไปทางไหนเลย แค่เนี้ย สงสารแม่ค้าไก่
ฟังไม่รู้เรื่อง
หนูก็ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบ